ภาควิชานาฏดุริยางคศิลป์ก่อตั้งเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2518 โดยนาวาเอกสมภพ ภิรมย์ อดีตอธิบดีกรมศิลปากร ในสมัยนั้นได้ก่อตั้งเป็นคณะนาฏศิลป์และดุริยางค์ โดยนำการศึกษาระดับปริญญาตรีของวิทยาลัยนาฏศิลป์ กรมศิลปากร เข้าสมทบในคณะนาฏศิลป์และดุริยางค์วิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษา ได้เปิดการเรียนการสอนในปีการศึกษา 2519 เป็นต้นมา มีการดำเนินการจัดการเรียนการสอนภายในวิทยาลัยนาฏศิลป์ ถนนราชินี กรุงเทพมหานคร โดยการจัดการเรียนการสอนเป็น 6 สาขาวิชา คือ 1. สาขาวิชานาฏศิลป์ไทย 2. สาขาวิชานาฏศิลป์สากล 3. สาขาวิชาดุริยางค์ไทย 4. สาขาวิชาดุริยางค์สากล 5. สาขาวิชาคีตศิลป์ไทย 6. สาขาวิชาคีตศิลป์สากล ในปีพุทธศักราช 2535 คณะนาฏศิลป์และดุริยางค์ได้รับอนุมัติจากสถาบันเทคโนโลยีราชมงคล ให้เปิดการเรียนการสอน ภาควิชาดุริยางค์สาขาวิชาดนตรีสากล เพื่อดำเนินการเรียนการสอนวิชาชีพสายตรง หรือสายศิลปิน ณ ตึกบริหารธุรกิจ ถนนวิภาวดีรังสิต ต่อมาในปีการศึกษา 2541 วิทยาลัยนาฏศิลป์ได้ขอถอนสมทบการศึกษาในระดับปริญญาตรี ออกจากคณะนาฏศิลป์และดุริยางค์ สถาบันเทคโนโลยีราชมงคล ดังนั้นในปีการศึกษา 2542 คณะนาฏศิลป์และดุริยางค์พร้อมทั้งครูอาจารย์ นักศึกษา จึงได้มาดำเนินการจัดการเรียนการสอน ณ อาคารคณะนาฏศิลป์และดุริยางค์ภายในศูนย์กลางสถาบันเทคโนโลยีราชมงคล ตำบลคลองหก อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี เพื่อผลิตบัณฑิตและเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมของชาติ เมื่อคณะนาฏศิลป์และดุริยางค์มีนักศึกษาจำนวนเพิ่มมากขึ้น และเป็นการเตรียมความพร้อมในการดำเนินการจัดการเรียนการสอนในระดับที่สูงขึ้น สถาบันจึงอนุมัติการจัดสร้างอาคารนาฏศิลป์และดุริยางค์ขึ้น ซึ่งเป็นอาคาร 9 ชั้น ที่มีความทันสมัย ในสมัยอาจารย์จามรีคชเสนีดำรงตำแหน่งคณบดีคณะนาฏศิลป์และดุริยางค์ในระหว่างปีพุทธศักราช 2545 ถึงปีพุทธศักราช 2549 ต่อมาสถาบันเทคโนโลยีราชมงคลได้ขยายการศึกษา โดยจัดระบบการศึกษาเป็นมหาวิทยาลัยประจำภูมิภาคจำนวน 9 มหาวิทยาลัย คณะนาฏศิลป์และดุริยางค์เป็นคณะหนึ่งที่จัดการเรียนการสอนในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ในปีพุทธศักราช 2550 มหาวิทยาลัยได้รวมคณะนาฏศิลป์และดุริยางค์และคณะศิลปกรรมเข้าเป็นหนึ่งเดียวและใช้ชื่อว่า คณะศิลปกรรมศาสตร์ มีการจัดการเรียนการสอนแบ่งออกเป็น 3 ภาควิชาได้แก่ ภาควิชาทัศนศิลป์ ภาควิชาศิลปะการออกแบบและเทคโนโลยี และภาควิชานาฏดุริยางคศิลป์ ภาควิชานาฏดุริยางคศิลป์ได้จัดการเรียนการสอนโดยแบ่งออกเป็น2หลักสูตรดังนี้ หลักสูตรศึกษาศาสตร์บัณฑิต 5 ปี แบ่งออกเป็น3สาขาวิชาคือ 1. สาขาวิชาดนตรีคีตศิลป์ไทยศึกษา ซึ่งมี2วิชาเอกคือ วิชาเอกดนตรีไทย และวิชาเอกคีตศิลป์ไทย 2. สาขาวิชานาฏศิลป์ไทยศึกษา มี2สาขาวิชาเอกคือ 1. วิชาเอกนาฏศิลป์ไทย 2. วิชาเอกนาฏศิลป์สากล 3. สาขาวิชาดนตรีคีตศิลป์สากลศึกษา มี2วิชาเอกคือ 1. วิชาเอกดุริยางค์สากล 2. วิชาเอกคีตศิลป์สากล หลักสูตรศิลปะบัณฑิต 4 ปี แบ่งออกเป็น1สาขาวิชาคือสาขาวิชาดนตรีสากล กิจกรรมสร้างเสริมประสบการณ์วิชาชีพครู นักศึกษาภาควิชานาฏดุริยางคศิลป์จะต้องฝึกประสบการณ์วิชาชีพในสถานศึกษาและสถานประกอบการ โดยหลักสูตรศึกษาศาสตร์บัณฑิต จะฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูในระดับชั้นปริญญาตรีปีที่ 5 เป็นระยะเวลา 1 ปี และหลักสูตรศิลปบัณฑิต จะฝึกประสบการณ์วิชาชีพในภาคการศึกษาที่ 3 ของระดับชั้นปีที่ 3 เป็นการนำความรู้มาประยุกต์ใช้เพื่อเตรียมตัวสำหรับการทำงาน ซึ่งการฝึกประสบการณ์วิชาชีพนั้นสามารถฝึกการแก้ปัญหาในสถานการณ์จริงและได้เรียนเทคนิคต่างๆ แล้วนำมาพัฒนาตนเองอย่างมีประสิทธิภาพ กิจกรรมเสริมสร้างองค์ความรู้เชิงอนุรักษ์และสร้างสรรค์ นักศึกษาหลักสูตรศึกษาศาสตร์บัณฑิตและศิลปบัณฑิต จะต้องศึกษาค้นคว้ารวบรวมองค์ความรู้ในศาสตร์ของตนเอง ในรูปแบบของงานวิจัย และมีการนำเสนอผลงานการแสดงออกสู่สาธารณชน เพื่อส่งเสริมให้นักศึกษาสามารถวางแผนการบริหารงานด้วยหลักวิชาอย่างมีประสิทธิภาพ และตระหนักในคุณค่าของศิลปะและวัฒนธรรม กิจกรรมเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ภาควิชานาฏดุริยางคศิลป์จัดระบบอาจารย์ที่ปรึกษาที่มีสัดส่วนเพียงพอกับนักศึกษา มีการประถมนิเทศนักศึกษาใหม่ เพื่อให้เข้าใจกฎระเบียบของมหาวิทยาลัย รวมทั้งวัฒนธรรมการอยู่ร่วมกันของคณะ โดยให้มีการจัดพิธีไหว้ครูนาฏศิลป์และพิธีไหว้ครูดนตรีขึ้นทุกปี เพื่อให้นักศึกษาในภาควิชาได้มีจิตสำนึกรักและเคารพครูอาจารย์ มีความกตัญญูกตเวที และเพื่อความเป็นสิริมงคล และความเชื่อมั่นในการเรียนสายวิชาชีพของตัวนักศึกษาเอง สามารถนำไปใช้ในการดำรงชีวิตอย่างมีความสุขในสังคมต่อไป กิจกรรมบริการวิชาการแก่สังคม ภาควิชานาฏดุริยางคศิลป์ส่งเสริมให้นักศึกษาใช้ความรู้และประสบการณ์ในการถ่ายทอดความรู้ความสามารถ ในศักยภาพของสาขาวิชาชีพสู่ชุมชน ท้องถิ่น และสังคม เพื่อพัฒนาและส่งเสริมงานทางด้านศิลปะและวัฒนธรรม รวมทั้งการสร้างเครือข่าย การเรียนรู้และสร้างความมั่นคงทางด้านวิชาชีพ ดังนั้น นักศึกษาทุกคนจะได้ออกแสดงความสามารถในงานการแสดงต่างๆ ตามสาขาวิชาที่เรียนทั้งภายในมหาวิทยาลัย หน่วยงานในภาครัฐและเอกชน และการแสดงในต่างประเทศ
ครับสำหรับผมนะครับอาจารย์สมานน้อยนิด เป็นข้าราชการเกษียณ ครับมีความรู้ความเชี่ยวชาญเรื่องดนตรีไทย ซึ่งมาจากวิทยาลัยนาฏศิลป์และกรมศิลปากร นะครับ ที่มาสอนที่ เทคโนโลยีราชมงคลนี่แหละครับ ก็ว่ามีความผูกพัน ผมเองนั้นมีหน้าที่ ก็คือสอนอยู่แผนกดนตรีไทย นะครับก็ปรากฏว่า ก็มีเด็กมาเรียน เยอะพอประมาณนะครับแล้วก็ สอนวิชาต่างๆ เพื่อให้เด็กนะครับได้มีความรู้ความสามารถ นำเอาไปติดตัวไปหนึ่งเป็นอาชีพก็ได้หรือไม่ก็เป็นวิชาที่จะนำเอาไปสอนเด็กในภายภาคหน้า นะครับปัจจุบันนี้ผมก็เห็นว่า วิทยาลัย เทคโนโลยีราชมงคลมหาวิทยาลัยนะครับก็ได้มีการเรียนการสอน ที่ดีมากครับครูบาอาจารย์ต่างๆก็ซึ่งเป็นลูกศิษย์ผมแท้ก็ต่างคนต่างก็ ทำทุ่มเทกันอย่าง สวยงามนะครับขณะนี้เด็กที่ออกไปจากราชมงคลก็มีความสามารถที่จะไปสอน ในสถานที่ได้นะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางนพรัตน์ชัยวสุหวังในธรรมนะคะ เป็นผู้ที่ได้เคยศึกษามาตั้งแต่ โรงเรียนนาฏศิลป์ นะคะจนมาเป็นวิทยาลัยนาฏศิลป์และปัจจุบันนี้ก็ได้ยังเป็นข้าราชการบำนาญที่บำนาญจากกรมศิลปากรนะคะดิฉันก็ได้สอนที่นี่มาโดยตลอดด้วยความรักในวิชานี้แต่ว่าเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจมากที่สุดว่าเมื่อมาสอนที่นี่แล้วเนี่ยได้เห็นความเจริญเติบโตมาตั้งแต่เราอยู่ศิลปากรมาจนกระทั่ง ปัจจุบันเนี้ยเราเกษียณราชการแล้วเนี่ยนะคะ มันก็ยังมีความภาคภูมิใจเห็นสถาบันที่นี่แล้วใหญ่โตมีความพร้อมในเรื่องของตึกเรียนแล้วก็นักเรียนที่เนี่ยรับไม่เหมือนที่ศิลปากรที่จะรับโรงเรียนนาฏศิลป์นี่รับตั้งแต่ เด็กอายุเล็กๆมาไต่เต้าความต่างและความอดทนของที่เนี่ยแต่ที่เนี่ยมีความเป็นเลิศในความพยายามเด็กมีทั้งพรสวรรค์และไม่มีพรสวรรค์เลยแต่เด็กเนี่ย ค่อยๆใส่พรแสวงเข้าไปเนี่ยเขาจะมีพรแสวงที่อดทนมากได้รับความอดทนมากต้องนับว่าเป็นเลิศในความอดทนในความทั้งนั้นเนี่ยบ่งชี้ให้เห็นว่าคุณครูทั้งหลายเนี่ยมีความรักที่จะถ่ายทอดเด็กมีความเสียสละแล้วก็เด็กก็ให้ความเป็นกันเองมีความเพียรพยายามที่จะเรียนจนกระทั่งจะบรรลุความสำเร็จและต่อความหวังของดิฉันต่อไปนะก็คือที่นี่จะต้องเปิดปริญญาโทและปริญญาเอกให้ได้ มีความสุขใจมากที่ได้มาเห็น ลูกศิษย์ลูกหาเติบโตเป็นผู้บริหารแล้วก็ต่อไปเนี่ย วิชาเรา ก็จะ ถึงระดับปริญญาเอกเนี่ยดิฉันก็คิดว่าดิฉันตายไปเนี่ยก็คงตายนอนหลับตาสนิทเพราะที่นี่ให้ทุกสิ่งอย่างพร้อมที่สุด ในนี้ค่ะ
ครับการเรียนการสอนนาฏศิลป์นะครับของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีคณะศิลปกรรมศาสตร์ภาควิชานาฏศิลป์และดุริยางค์นะครับสำหรับการเรียนการสอนในวิชานาฏศิลป์นั้นเราจะแบ่งเป็นโขนและก็ละครนะครับเพื่อที่จะให้นักศึกษาเนี่ยนะครับผลิตนักศึกษาออกไปเป็นครูสอนนาฏศิลป์นะครับทั้ง ในด้านอนุรักษ์พัฒนาและก็สร้างสรรค์นะครับในเรื่องของศิลปะด้านนาฏศิลป์นะครับซึ่งนักเรียนนักศึกษาเนี่ยจะได้เรียนอยู่ในหลักสูตรทั้ง 4 ปีนะฮะส่วนปีสุดท้ายคือปีที่ 5 นั้นนะครับนักเรียนนักศึกษาก็จะไปออกไปฝึกภาคปฏิบัติโดยนำวิชาความรู้ที่ได้เรียนไปเนี่ยนะฮะออกไปปฏิบัติทดสอบการเป็นครูใน 1 ปีนะครับโดยที่จะนำวิชาความรู้ทั้งด้านอนุรักษ์พัฒนาและก็สร้างสรรค์เนี่ยนำไปใช้นะครับส่วนในปีสุดท้ายนั้นเราจะเป็นการให้นักศึกษาออกไปฝึกภาคปฏิบัติคือทดลองการเป็นครูนะฮะทำการสอนในวิชานาฏศิลป์ที่ได้ศึกษาเล่าเรียนไปทั้งอนุรักษ์พัฒนาแล้วก็สร้างสรรค์นะครับครับ
ภาควิชานาฏดุริยางคศิลป์ได้พัฒนาหลักสูตรมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนากำลังคนให้มีความรู้ มีทักษะ มีประสบการณ์ มีความชำนาญที่จะนำไปใช้ในการปฏิบัติการเฉพาะสาขา เช่นบุคลากรทางการศึกษา ศิลปิน และการประกอบอาชีพอิสระ เป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพเพื่อรับใช้สังคม ดังปณิธานที่ว่า รอบรู้วิชาการ เชี่ยวชาญเทคโนโลยี สร้างคนดีสู่สังคม